เฮ้ยเอาเฮ้ย เดี๋ยวนี่ขาเราขี้ก้างขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยทำไมขาเราถึงสู้แขนไม่ได้กัน และทำไมไอ้เจ้าพวกนั้นมันถึงวิ่งไวได้ขนาดนี้ แล้วเราล่ะจริงดิเฮ้ยไวกว่านี้หน่อยได้เปล่าเฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงก็ยอมแพ้แล้วเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเอาละฮะทุกคนฮะในวันนี้เราก็อยู่กันเกม RunStar Simulator กันนะฮะทุกคน ซึ่งมีอัปเดตเป็น Billy Run อย่างที่เราเห็นในหน้าปกนะฮะมันคือเจ้าตัวขี้ก้างพวกนี้แน่แท้แล้วผมก็ไปเปลี่ยนตัวเองให้เป็น BILLY มาแล้ว ซึ่งเป็น BILLY ที่แขนค่อนข้างใหญ่โตกว่าขาสักหน่อยหนึ่งนะทำให้เราค่อนข้างวิ่งช้าเลยแหละ ถ้าเกิดผมฝึกดีๆแล้วก็ขาทั้งสองข้างของผมต้องใหญ่เท่าแขนแน่ๆ <laughs> แต่ว่าในตอนนี้เราควรต้องเริ่มจากการออกกำลังกายกันซะก่อนนะฮะทุกคน การออกกำลังกายก็ต้องแน่นอน มันก็ต้องมีลู่วิ่งใช่ไหมโอ้โหส่วนเจ้าพวกนี้ก็วิ่งกันไวซะเหลือเกินนะแต่ละคน โอ้โหโอ้โหแต่ละคน โอ้โหโอ้นี่วิ่งคู่เหรอ โอ้ลู่วิ่งวิ่งคู่เหรอ ดูโอลู่วิ่ง เย็ดแค่โคตรเท่เลยว่า และไอ้เจ้านี่คืออะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเราว่า BILLY เราแย่แล้วนะไอ้นี่แม่งแย่กว่าอีกอะหัวเป็นทำไมเป็นงั้นนะ โอเคไม่เป็นไรก่อนอื่นเราก็ต้อง basic basic กันก่อนเนาะนี่ วิ่งแบบหนึ่งเวได้เท่าไหร่หนึ่งไง23 24 25โอ้โห26เดี๋ยวนะแล้วเราวิ่งช้าขนาดเนี้ยเมื่อไหร่ขาเราจะเท่าแขนวะเนี่ยไม่ไหวแล้ววิ่งแบบนี้มันไม่ได้แล้วหรือเปล่าวะเนี่ยแล้วแบบนี้เราต้องทำไงเราต้องการผู้ช่วยไม่ใช่หรอผู้ช่วยอยู่ไหนเกมนี้มีผู้ช่วยหรือเปล่านี่ไงเกมนี้มีผู้ช่วยกะแล้ว Simulator จะพลาดผู้ช่วยไปได้ยังไงกันสัตว์เลี้ยงมันต้องมาเปิดครั้งแรกได้ทั้งหมด5 win เปิดอันต่อไปอ่ะ50 win เหรออุ้ยเรายังได้อยู่นะเพราะตอนนี้เรามีทั้งหมดอยู่100 win นะทุกคนซึ่ง100 win นี้ได้มาจากโค้ดนะเป็นโค้ด BILLY ตัวนี้เลยเขาแจกให้ฟรีเมื่อผมไม่รู้ว่าแล้วทุกคนมาดูแล้วยังใช้ได้อยู่ไหมนะแต่ตอนนี้ผมใช้ได้อยู่ผมก็เลยได้100 win มาแบบฟรีๆนะเนาะเลยและอันต่อไปอ่ะ250 win โอเคอันนี้เกินเอื้อมแล้วหนักสุด 3,000 win ก็ยังเกินเอื้อมเพราะฉะนั้นเราจะยังไม่ส่องให้เกิดความโลภในจิตใจแล้วกันเราจะไปดูที่5 win กันก่อนแบบขั้น basic basic เริ่มต้นเนาะสัตว์เลี้ยง5 win ก็ดูสวยนะเนี่ยไม่ใช่ขี้ๆเลยนะอยากได้ตัวซิมบ้าจังเพราะฉะนั้นมาลองเปิดแบบ5 win ก่อนดีกว่าเผื่อดวงเราจะมาโตเอ้ยโปเกมอนเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโอลิเวอร์ uncommon เอาแล้วทำไมสีม่วงอะเดี๋ยวคือ uncommon สีม่วงจะทำให้สีมันสวยไปทำไมวะโอลิเวอร์ 29% เอ้ย rate ไม่แย่นี่หว่าหรือจริงๆแล้วเกมนี้มันก็ rate ประมาณนี้อยู่แล้วหรือเปล่าไหนดูซิโอลิเวอร์เฮ้ยคูณ 1.9 boost เป็น uncommon ร่าง baby โอเค มันยังเป็นร่างใหญ่ได้อยู่เห็นไหมครับ into the big สำหรับชาวเกลือนะซึ่งน่าจะเป็นเราเอาร่างเล็กก่อนไหนร่างเล็กโอลิเวอร์คือตัวอะไรอ่ะหน้าตาเหมือนเต่าทองผสมอะไรสักอย่างหนึ่ง เอ๊ะสงสัยจะเป็นสัตว์ในจินตนาการอ้าวนายก็มีเหมือนกันอ้าวโอ้โหอวดตัวอีกตัวหนึ่งชิเมโจไดดอนชาเขียวไหนในทันทีที่เรามีโอลิเวอร์เฮ้ยนายแย่งลูกแล้วอะเราแบบนี้เราก็ต้องขึ้นไปเกาะหลังนายอะเดโอ้ baby โอ้ไปด้วยกันไปได้ไกลบวก2เหรอเฮ้ยไม่เร็วเลยนะเนี่ยแต่ตอนนี้ขึ้นบวก2แล้วไม่เร็วจริงหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยแต่ใกล้แล้วนะใกล้แล้วใกล้ที่ขาเราจะใหญ่เท่าแขนแล้วสักวันหนึ่งอะขาเราคงใหญ่เท่าแขนได้ <laughs> เริ่มต้นที่102น่าจะไปได้ไกลแล้วซึ่งเป้าหมายของเราคือเจ้าพวกนี้ใช่ไหมอันดับ1อันดับ2อันดับ3อันดับ4อันดับ5 Final Boss คือ Running King โอ้ยแอมอนั่นฝึกมาเยอะนะดูกำลังแขนมันดิแขนมันก็ใหญ่หน้าอกมันก็ใหญ่ขามันก็ใหญ่อะแปลว่ามันฝึกมาดีมากกว่าเราอะพอเราฝึกได้แขนฝึกมา100แล้วอะอย่าให้มันแพ้เขานะเว้ยเรามีสัตว์เลี้ยงตามด้วยอันนี้โกงแล้วนะเนี่ยโอ้โหโกงเฮ้ยปาสัตว์เลี้ยงช่วยหน่อยดันตูดหน่อยเร็ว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 ไม่นี่แซงใครอะโอ้โหเราจะแซงเขาหรือเปล่าวะอีกนิดนึงเฮ้ยโอ้โหเนี่ยอีกนิดอีกนิดแซงแล้วหน้าจอยไปเลยสิมึงเป็นไงโอ้โห ยีฟันเลยหัวก็ล้านเหมือนเราเลยมาแน่เป็นไงส่องแสงสว่างมูบาบมูบาบขอชนะไปแล้วกันนะไอ้น้องโอ้โหเดี๋ยวนะพูดมาตั้งนานจนไม่มีอะไรจะพูดแล้วยังไปไม่ถึงครึ่งเส้นชัยเลยเอาจริงดิโอ้โหนี่วิ่งช้ามากวิ่งเอาเพื่อสุขภาพหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้วิ่งเอารางวัลนะวันนี้ go เอ้าอันนี้ที่หนึ่งโอ้ยพวกนี้แดบกันใหญ่เลยเราก็แดบกันแล้วดูอันที่สุดท้ายดิเต้นเป็นอะไรวะน่ะปลาตายอ๋อส่วนเราในตอนนี้ที่5ว่ะถึงจะไม่ได้แบบที่คิดเท่าไหร่เพราะเราคิดว่าที่4นะโอ้โหแต่ที่4ทำเวลาไปทั้งหมด14นาทีเลยนะ ส่วนเราที่5ทำเวลาไป26นาทีห่างกันที่4เกือบครึ่งเลยนะเนี่ยส่วน win ได้แค่5 win เองได้น้อยจังกลับมามี100 win เท่าเดิมแล้ว <laughs> เราว่าในตอนเนี้ยเราควรลงทุนกับ50 win กับเจ้าตู้เขียวนี้แล้วอ่ะเราไม่ควรเหลียวแลตู้5 win แล้วอ่ะโอ้โหแล้วตู้นี้สัตว์สวยด้วยอ่ะเราไม่ได้หวังอะไรกับ 4%หรอกเราหวังกับ 23% อ่ะลูซี่ใช่ไหมสวยจังขอนะหรือแม็กก็ได้แม็กนี่เหมือนเต่าทองเลย go งอกแงกงอกแงก นี่ใครเนี่ย uncommon อีกแล้วโอ้โหแต่แตน 30% เท่าไหร่ครับ 2.35 boost ก็ดีฝ่าเจ้าตัวเนี้ยหน่อยหนึ่งไม่มากมายเท่าไหร่สัตว์เกมนี้ทำไมทำน่ารักจังอะถึงตัวมันจะเหลี่ยมๆก็เถอะบวก4แล้วเป็นไงไวกว่าเดิมเยอะเลยอะมั้งหยุดเลย stop เมื่อกี้บวก4แค่สัตว์2ตัวมันไม่พอจริงๆเหรอวะ อันนี้คือ trail เหรอเส้นทางมันบวกอะไรสักอย่างด้วยนะบวก 1% บวกรองเท้าเหรอเราต้องการรองเท้า1คู่อะไรแบบนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจหยุดไปก่อนเฮ้ย rebirth โอ้ยเกือบแล้วไง rebirth ใช้แค่25 win แค่นั้นเองนี่ถ้าเกิดเราเอา win ไปใช้อย่างอื่นนะถ้าว่าเราอด rebirth แล้วนะเนี่ยเพราะฉะนั้น rebirth กันก่อนดีกว่า rebirth ขั้นแรกจาก novice เราจะกลายเป็น beginner บวกไปทั้งหมด 15% บวกอะไรไม่รู้แต่ค่าวิ่งเราหายไปแล้ว โอเคเราลืมไปเลยว่ามันคือ simulator ว่ะโอ้โหแล้วคราวนี้ขึ้นเท่าไหร่อ่ะบวก4เท่าเดิมฮะไม่ช่วยอะไรเลยเหรอแล้วจะให้ rebirth ไปทำพระแสงอะไรวะเนี่ยโอ้โหท้อเลยหยุด stop เลยอย่างนี้โอ้โหพอเราท้อเราก็มาดูไอ้เจ้าพวกนี้แม่งวิ่งโคตรจะไวเลยอีกนิดหนึ่งมันจะเป็นโซนิกแล้วนะเนี่ยมันจะไวอะไรขนาดนั้นวะเฮ้ยเพื่อน my friend oh my friend แต่แขนนายไม่ใหญ่เท่าเราสงสัยจะไม่ได้ออกกำลังแขนสิท่า my friend ทำไม my friend ขาไม่ขยับหรออ้าว bye bye my friend อ๋อไม่ใช่ my friend แค่ทิ้งเราไปเฉยๆไม่ชอบหน้ากันเหรอหรือกลัวแขนเราเอาเถอะเราก็ยังกลัวตัวเองเลยตอนเนี้ยนี่เดี๋ยวนะสภาพรองเท้าในตอนเนี้ยให้ความรู้สึกเหมือนกับดักหนูอ่ะแบบเนี้ยเหมือนกับดักหนูเลยอ่ะเราเอากับดักหนูมาหนีบเท้าเราหรือเปล่าอ่ะ <laughs> แต่ถ้าเกิดเราใส่รองเท้าแล้วเป็นไงอ่ะเฮ้ยบวก7บวกดีสัตว์เลี้ยงเข้าไปอีกเฮ้ยบวกเท่าไหร่อ่ะบวกแค่1ไม่ใช่หรอถ้ามันถึงบวก7เลยอ่ะตอนแรกบวก4เองนะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ในเมื่อมันดีเราไปอันนี้ได้แล้วอ่ะตอนนี้เราไปบวก5ได้แล้วบวก5ขึ้นทีละ20อ่ะโอ้โห มาแล้วอ่ะแสงสว่างอันน้อยนิดที่ส่องประกายให้เราเห็นว่าขาของเราสักวันหนึ่งจะใหญ่เท่ากับแขนสองข้างนี้แต่ตรงๆนะเราอยากปลูกผมมากกว่าหัวเราล้านมากเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยเอาว่าขึ้นมาถึง600แล้วอ่ะ request ขั้นต่อไปต้องการแค่ 2,000 เองนะไม่มากไม่มายอยู่ในระดับกลางๆถือว่าเกมนี้ใช้ได้ไม่โหดไม่โหดและขึ้นไวด้วยทุกคนเห็นความแตกต่างหรือเปล่าพอมันขึ้น 2,000 น่ะมันไม่เหมือนกับตอนนี้แล้วนะเว้ยดูดิจากภาพวันวานอันแสนสั้นแค่ไม่กี่นาทีก่อนหน้าที่เรายังวิ่งไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะเหมือนเด็กเพิ่งเกิดอ่ะแบบเด็กเพิ่งเดินอ่ะแต่ในตอนเนี้ยเราวิ่งได้แล้วเป็นไงอันเนี้ยคือวิ่งไม่ใช่เดินอีกต่อไปสมแล้วกับที่เป็นขาที่ใกล้จะใหญ่เท่าแขน <laughs> อันดับหนึ่งอยู่ไม่ไกลแล้วอ่ะโอ้ยนี่เป็นลูกแล้วไปไงโกแซงแล้วพี่รถสี่คนหนึ่งไปไงเราผมไปไหนไปปลุกสปายแต่ลานิ่งเองเขาเส้นชัยไปแล้วนะฮะส่วนเรายังอยู่ตรงนี้อยู่เลยไอ้นั่นก็เข้าไปแล้วแต่ไม่เป็นไรเราน่าจะได้ที่3ใช่ปะโอ้แดบกันอีกแล้วเอาที่4เหรอโอ้ฮอตอันดับ4ก็ไม่เร็วเลยนะเนี่ยได้ตั้ง25 win นะส่วนอันดับ5อันดับ6ไม่ต้องการดูเวลาด้วยซ้ำอ่ะ25 win เท่ากับว่า rebirth ได้อีกแล้ว rebirth ครั้งที่3บวกทั้งหมด 30% มันจะเพิ่มอะไรขึ้นไหมอ่ะก่อนหน้านั้นบวก24ใช่ไหมบวกขึ้นมาอีกเท่าตัวเลยนะไม่เลวเลยจริงๆโอเคพอละเลิกวิ่งเถอะนะแล้วว่าโอเคแล้วแหละไม่3ก็2ไม่2ก็1กับ 15,000ไหวแล้วไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้ต่อไปมาทำให้เขารู้ว่า star ที่แท้จริงอ่ะมันหน้าตาเป็นยังไงวู้พี่ผมดำว้าวมีผมเหรอแซงเท่าไหร่เป็นไงอ้าวไม่โชว์หน้าตัวเลยอับอายแท้คิดว่าจะแพ้เราได้เหรอโอเคสองคนนั้นชนะเราได้ก็เท่ากับว่าอยู่ที่3เป็นไงขึ้นมา2นาทีแล้วนะเรายังพัฒนาได้อีกแค่ดีแบบนี้ก็อุ่นใจแล้วปะแต่จะอุ่นใจฟันเนี้ยถ้าขอใส่สักตัวหนึ่งเกา50 win คุ้มค่าไหมเนี่ยคุ้มหรือเปล่าโอเคไม่คุ้มเลยเบลล่า common 31% เอ้าผู้สังเกตดีๆสองอันนี้มันห่างกันเปอร์เซ็นต์เดียวเองนะเนี่ยคูณ 1.9 boost เท่ากันเลย ไอ้หนอนชาเขียว เฮ้ยไอ้โมนิคอน advance อ่ะมันวิ่งกลับหลังแล้วเนี่ย ว้าว ในวันนี้เรามาเพื่อล้มแชมป์เพราะฉะนั้นที่หนึ่งเอามาเลยโก้เฮ้ย โอ้โห ที่หนึ่งมันยังไวอีกเว้ยแต่ที่สองฮ่าที่สองขอแซงมาไอ้น้องปิดหูฟังและหนีความจริงไปซะเป็นไงอ่ะ ที่สองแล้วล้นตูดไอ้ที่หนึ่งแล้วเป็นไงเป็นไงห่างกันที่หนึ่งแค่2 นาทีอ่ะโอ้ได้675 win เหรอเดี๋ยวนะ อันนี้ให้เยอะจังอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวแต่อันดับนี้3,000 win เลยเหรออันนี้เยอะกว่า แถมเยอะแบบเยอะโคตรด้วยฮ่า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 อันนี้ใครอ่ะทำไมอ่ะมันอยู่ตรงนี้ทำไมอ่ะมันอยู่ได้เปล่าจอย อ๋อแข่งกับเขาเหรอโอ้มาดิเรากลัวที่ไหนล่ะก็เอามาว้าวผมตามไม่ทันหรอกไอ้น้อง แข่งกับ player ก็ได้ด้วยเกมนี้ว่ะจัดมาแซ่ฮะตามแสงแล้วทันเด็ดตามตูดแล้วทันเด็ดก็อันดับหนึ่งเป็นอย่างนี้เองโอ้โห หอมหวานเหลือเกินความรู้สึกของการได้ที่หนึ่งแล้วเราได้แหละได้10 win ไม่คุ้มค่าเลยอะเปิดสัตว์เลี้ยงราคาแพงที่สุดกันดีฟ้า 3,000 เลยเหรอค่อนข้างแพงเลยนะเนี่ยโอ้ถ้าได้โนวานี่โคตรเปิมเลยอะมันสวยมากเลยเหมือนสิงโตเลยอะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ระดับต่ำอะ อ่าฮะวิ epic ออโรล่าพี่ฉลามบุกเหรอเฮ้ยแต่ epic เลยนะไหนอะฮะ epic คือ 54% คือกากสุดลงเหรอเวแล้วไงเดี๋ยวนะดีใจเกอร์ไอ้เจ้านี่เริ่มต้นที่ epic เหรอวะเนี่ยโอ้โหก็เท่ากับว่าได้กากสุดดิโอ้โห3,000เลยอ่ะทำอะไรไม่ได้เนาะได้แต่อดครวญแล้วก็วิ่งต่อไปอ้าววิ่งนอกลู่ดิพี่ครับไม่เข้าวิ่งทางไหนอะหวัดกลัวแขนเราเหรอแขนเราใหญ่ใช่ไหมล่ะตบหน้าสั่นแล้วหน้าเดี๋ยวดิเข้ามาเข้ามาในลูกตบหน้าสั่นนะกล้าเข้ามาหรือเปล่าตบหน้าสั่นหน้าสั่นหน้าสั่นตัวผมนั้นแข็งแกร่งขึ้นแล้วทุกคนดูซิ เป็นไงขาใหญ่ขึ้นมาข้างหนึ่งแล้ว <laughs> ผมคิดว่าด้วยขาที่ใหญ่ขึ้นข้างเดียวของเรา ก็น่าจะทำให้เราได้ที่หนึ่งได้แล้วแหละก็มากพอแล้วที่จะได้ที่หนึ่งโอ้โห ได้ได้ว้าวลาก่อนไอ้น้องเชียวก็ที่หนึ่งจริงๆเหรอวะเนี่ยเฮ้ยเป็นยังไงขอดูหน่อยสิว่าห่างกันแค่ไหนเอ้าไม่โชว์ซะงั้น ปะทอจะเบ่งสักหน่อยว่าโอ้โหแบบห่างกันแบบนาทีนาทีเงี้ยเสิร์ฟไม่มีซะงั้นอะเอาว่าด้วยขาเพียงข้างเดียวของเราก็ได้ที่หนึ่งแล้วมัน easy อะไรขนาดนั้นวะเธอเอ้ยแบบนี้เปลี่ยนด่านแล้วก็ได้เปลี่ยนไม่ได้วะโอ้โห15,000 win ขอเยอะจังอ่ะ
5 minutes later.
มุ่งหน้าสู่ West World ว้าวด่านต่อไปคือทะเลทรายแล้วนี่โอ้โหสำรวจ map สักหน่อย สิ่งที่เรามีใหม่คือ อะไรอะเครื่องสีทองนั้น Golden Machine โอ้โหของสุดคลาสสิกสำหรับ Simulator เลยปะโอ้ แบบนี้มันต้องลองสักหน่อยแล้ว เอาอะไรเป็นขั้นสีทองเดียของแรงเลยปะล่ะอ่ะอันนี้ใส่ได้ด้วยเหรอ อันนี้มันตัวใหญ่ไม่ใช่เหรอ แล้วถ้าใส่ไปจะกลายเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กอ่ะ เดี๋ยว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 อันนี้ของเราคือขั้นพี่บิ๊กเลยนะ ส่วนแรกคือขั้น baby แต่ประเด็นคือพอมันเสร็จออกมา มันจะเป็น baby หรือจะเป็นพี่บิ๊กวะ ของพันนี้ไม่ลองก็ไม่รู้ โอ้ไหนวะ เฮ้ยแกเป็นพี่บิ๊ก เอ้า ไหนวะทอง อ๋อเขาทอง เฮ้ย พี่ฉลาม นี่ใส่ไปเลย go มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยเว้ย เอ้ยฉลามมานี่ไงฉลามฮิว แต่ก็นิ่งว่ะกดแล้วก็ยังนิ่งอยู่ว่ะฉลาม ฉลามไม่ได้เก่งขึ้นเลยเหรอ ของพวกนี้มันต้องวิ่งว่ะ go อุ้ย โอ้โห สัตว์น้อยน่ารักทั้งนั้นเลย ไปแทบไม่มีเพื่อน ตัวที่ช้ากว่าเราก็คือไอ้เจ้าตัวนั้นเหรอ <laughs> ตุ๊กตาจิ้งจอกหรือว่าหมาหรือว่าหมีอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่มันช้าพอๆกับเราเลย เฮ้ย นี่ระดับของเราคือเท่าไหร่อ่ะ 3.68M เลยนะ เราวิ่งระดับเกือบ 4M เลยนะ แต่เรายังแซงไอ้เจ้านั่นไม่ได้เหรอเนี่ย และเจ้าพวกนั้นแม่งเข้าเส้นชัยไปแล้ว ยังไวเลย มาแข่งกันสองคนดีกว่านะ เราคือที่หนึ่งจากแดนเก่านะ จะมาที่โหลที่นี่ได้ไงอ่ะ เราไม่ยอม เรามีศักดิ์ศรีนะโว้ย โอเคเรียบร้อยศักดิ์ศรีหายไปแล้ว ไม่ขึ้นบนแท่นด้วยซ้ำกระดึบกระดึบเป็นปลาใกล้ตายเลย อย่าบอกนะว่าเราต้องไป slow แบบพวกเขาอีกแล้วเนี่ย slow
อากุลิกิเตปรกุดาลิกาปกุล กูเตบะดีบะปเกคากุลา
อ๋อ หมดแล้วในครั้งนี้ผู้ชนะต้องเป็นเราโก เกือบจะแข่งกับเจ้าตัวเนี้ย ไม่ได้แข่งกับใครแข่งกับตัวเนี้ย <laughs> แซงได้ไหมเนี่ยหายหน้าตาน่ารักเชียวแต่เราขอแซงนะ อย่าร้องไห้ไปเลยนะ เราขอโทษสักวันหนึ่งเราคงถึงเส้นชัยอ่ะ มันช่างแตกต่างจากแดนเก่าเราเหลือเกินเลยเราไม่ต้องไปดิ้นอีกต่อไปแล้ว เจ้า Desert Fox ว้าวจิ้งจอกทะเลทรายเหรอ แต่ตอนนี้มันดิ้นเป็นปลาตายเลยนะเพื่อชนะแล้วในสุดเราก็ชนะมันได้แล้ว โอ้ยชีวิตมันช่างเศร้าเหลือเกิน ขาก็ใหญ่อยู่ข้างเดียว วินก็ไม่มีจนเหลือเกิน
5 minutes later.
ในครั้งนี้ตัวเราไม่เหมือนกับตัวเราเมื่อนาทีก่อนนี้ต่อไปแล้ว พวกเจ้าจะไม่ใช่คู่มือของข้าอีกต่อไป ขอชนะเถอะ ใครก็ได้ แพ้เราไปเถอะ ไป เฮ้ย เดี๋ยวจะอยู่กับพี่ฟ็อกนี่เหรอ เดี๋ยวพี่ฟ็อกลาก่อนฮ่าพี่ฟ็อกลาก่อน เราแรงไปเว้ย เราแรงไปเว้ย แล้วเราจะชนะพี่ตัวนี้ได้หรือไม่เนี่ย คือตัวอะไรอ่ะ ลาก่อนนะพี่จิ้งจกเขียว รอบนี้แซงโว้ยฮู้ฮู้ส่วนไอ้เจ้าพวกนั้นเหรอ สักวันละกันนะในตอนเนี้ยเราภูมิใจแค่ตรงนี้แล้วโอ้ยที่หนึ่งตีลังกาได้ซะด้วย เราอยู่ที่ 4 แล้วอ่ะได้มาตั้ง 78K อ่ะเดี๋ยวดูเฮ้ยรอบนี้เป็น Golden Epic เลยเหรอ มังกรอยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อระดับถัดไปนี่เอง 26%ก็ดี เฮ้ยโนวาไป โนวาไปแล้ว โนวาหลุด โนวาหลุดอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจริงๆเลยมันหลุดหมดทุกอันเลยนะเนี่ย เพราะตอนเนี้ยคูณ21อ่ะแม่งหลุดหมดทุกอันเลยนี่หว่า โอเค และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาโนวาลาก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายว้า fail เมื่อกี้มันขึ้นแบบชัดเจนเลย นั่นไงเรียบร้อยโนวาไปแล้ว แล้วก็เอาละฮะทุกคนฮะ เล่นกันมาถึงประมาณนี้แล้ว ขาหนึ่งข้างผมก็ใหญ่โตพอๆกับแขนไปแล้วฮะ เราคงต้องหยุดกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วล่ะทุกคน ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบายครับ